เฮ้ย ผู้แดงว่ะ โปรตุเกส SC เฮ้ย ก็ Golden Spin นะครับ Team of the Year ครั้งนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าจะเน้นคลาสที่เป็น TYN หรือว่าแล้วก็ TY หลัก ก็เราต้องตัด 2 อันนี้ก่อนนะครับ ตัดนี่ก่อน อันนี้คือในความรู้สึกผมว่ามันน่าจะไม่คุ้ม ผมเลือกอันนี้แล้วกันตัดเลย 2 อัน ถ้าผมเลือกผิดขอโทษ แต่ผมคิดว่าน่าจะถูกแหละนะครับ ผมจะใช้ MC ก่อนเพราะมี MC เหลืออยู่นะฮะไป Let's go เฮ้ย อันนี้คือ number one ไปต่อ อ่ะ ตาม rate นะครับ ตามครับ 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 อันนี้คือครั้งที่ 3 นะฮะ ครั้งที่ 3 แล้ว เอ้ย ครั้งที่ 4 ครับ ผมจะพิมพ์คำว่าใช่ มันพิมพ์คำว่าไข่ นะฮะ อ่ะ ต่อครับ โอเค อันนี้คือ 5 6 อ่ะ กดไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย ลุ้นบวก8มาแล้ว กดจนกว่าจะครบนะฮะ นี่คือได้ลุ้นนะ1 ถึง 3โอเค เงิน M อันนี้คือรับรางวัล รับก่อนแล้วกัน จะได้ไม่งง นี่เรากดไป 7 ครั้งแล้วครับนะฮะ การแตกมัน 1,000 ถึง 800 นะครับ แต่สลับเป็นแปลกๆอยู่ เดี๋ยวไปทาดู โอ้ยทีโอ้ย ได้ TY หลักว่ะ ตอนนี้เหลือ 2 ใบ ยังไงก็ต้องกดครับ ยังไงก็ต้องเหมาหมดตู้ครับ เหมาครับ เหมา อ่ะ หมดครับ หมดครับ นะฮะ ก็ตีกลมๆนะ ประมาณ 2,200 นะครับ 1 รอบกระดานนะ 2,200 นี่ อันนี้คือวนรอบที่ 2 นิดหน่อย แค่คิดนิดนึง เฮ้ย ได้เงิน 10,000 M เลยว่ะ ไม่บวก 5 2 ใบ อ่ะ ไป เดี๋ยวมาดูในเกมนะครับ ว่าจะคุ้มค่าหรือว่าคุ้มคลั่งนะฮะ ไปชูเวฟรับก่อนนะฮะไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า คุ้มค่าหรือคุ้มคลั่ง นี่คือ 1,000 ถึง 800 นะครับ รอบละ 2,200 นะครับ ใบแรกนะฮะนี่คือเงิน M เงิน M ก็จะประมาณนึงนะครับ อันนี้คือบวกกับแพ็คกตาพอยต์นะครับ อันนี้คือผมอยากเปิดตรงนี้ก่อนนะ TY หลักเอาก่อนเลย เพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าได้จูดถ้าได้เบลลิงแฮม แล้วก็ถ้าได้วินนี้มันจะเป็นยังไง TY หลักไปเลยครับ นะฮะ เฮ้ย ฮะ นี่กูได้ใบล่างสุดเลยไหมเนี่ย118โอเค ไม่การันตีผู้ทองน้อง ไอที่กูพูดไปนี่คือตัดทิ้งนะ ตัดเลยตัดเลย อ่ะ ถ้าอย่างนี้ก็ต้องเอาแหละนะครับ 25 TY ผมว่าผู้ทอง ผมว่าต้องมองต้องสีทองอยู่แล้วใช่ไหม แล้วแต่จะคิดกันแล้วกันนะครับ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะฮะ กูไม่ออกจริง นะครับโอ้ ผมว่า rate มันเข้าใจไม่ได้เลยว่ะอันนี้ก็ช่างมันแล้วกัน นะครับมือขี้กลับมาแล้วมีคนลองให้แล้วนะเฮ้ยลองเพื่อนก่อน นะเดี๋ยวมีอีกนะฮะ อันนี้คือ ไม่ฟูแดงครับใครครับโอ้โห ไม่ต้องบอกคำนั้นผมเข้าใจว่ามันต้องเป็นฟูบาซ่าแน่นอนฟูสเปนอันนี้คือไปสีทองนะ สีทองนะครับอ่ะการันตีขอผู้แดงหน่อยล้านล้านของวงครับพี่ป้างนะ โคตรจะแมนทั้งที่โคตรจะแมน โอเค HW แฮนโอ้โหไอ้เหี้ย มาร์คเฟรเคนดูว่า CB ยิ่งกว่าศักดิ์สิทธิ์อร่อยขอให้คุ้มนะครับผมติดตามข่าวสารครับผมอ่ะ เมื่อกี้ใบหลอกลวงอันนี้คือใบจริงนะอันนี้คือ106ให้ลุงโทหน่อยนะครับจะได้คุ้มๆกับเขาสักที นะคุ้มหน่อยขอคุ้ม คุ้ม เฮ้ย 2K is gone เลยน้องโอ้โห เดี๋ยวว่ากูเป็นคนที่โชคไม่ดีวะ โอ้เชี่ยแม่งเต็มตลาดเลยมีลุ้น 3-5 ใบเหรอแต่ดูหน่อยนะมีอีกไหมเนี่ยมีอีกเหรอ อ๋อนี่อ่ะใบนี้นะฮะใบนี้คือลุ้น 3-5 ถ้าใบได้โดหน่อยได้เบสซี่หน่อยก็โอเคผมอยากกด2ใบเลยแล้วกัน นะครับกดเลยนะฮะ น้ำตาจะไหล 2K is gone โอ้ ไอ้เชี่ยเจ็บจี๊ด รู้งี้ไอ้มิสเตอร์โยดาอย่าบอกเลยว่ามีไอ้เหี้ยไม่มีก็ดีไม่มีก็มีกับไม่มีก็ไม่ต่างกัน นะฮะเปิดมายังเสียความรู้สึกอีก สิ่งที่เราทุกคนที่จะลุ้นก็คือลุ้นสีทองนะครับมันจะรัวร่ำรวยหรือร่ำร้องในสีทองจริงๆนะครับเงินก็ประมาณนี้นะครับนี่คือเงินที่ได้จากบัตร จาก Golden Spin นะครับเนี่ย200,000นะเริ่มต้นใบแรกกับเกมเดิมๆที่เรารัก TYO กับ TY หลักและรองนะครับใบนี้ออเดอร์ สบายๆ ไม่ใช่เปรดี้ไม่ใช่รูดิเกอร์เป็นเลวันดอฟสกี้นะครับคราวนี้ขยับขึ้นมาหน่อย นะครับผมว่าต้องบวก3ก่อนมันน่าจะผู้แดง นะครับ ครับผมบวก2ครับ อันนี้คือเขาเหมือนกำลังนำร่องให้เราทำบาร์เซโลนานะบาร์ซ่า2ตัวแล้วเอาจริงๆบาร์ซ่าให้หมดเลย อันนี้ก็ผมขอไม่พูดมากไปเลยครับ เงียบไปแล้วนะนานไปหรือเปล่า นานไปไหม โอ้ บาซ่า3นะฮะนี่คือเขาเรียกว่าเกมกำลังเลือก ID ที่จะทำฟูบางทีมถ้าขนาดนี้แล้วกูขออานาหน่อยดิอ่ะอันนี้คือไม่ผู้แดงก็ได้ถ้าของจริงก็บาซ่ามาเลย มาขนาดนี้แล้วที่กูทำบาซ่าก็ได้ เฮ้ยผู้แดงว่ะ โปรตุเกส ST เฮ้ย ซูวี โดว่ะคริสเตียโนโรนัลโดไม่ใช่บาซ่าแต่อะไรบาซ่านะครับก็ถือว่าได้ยิ้มมุมปากนิดหน่อยใบนี้รุ่นสีเงินนะครับ นะฮะทำไมไม่ได้บาซ่าพี่ก็ไม่รู้อ่ะ ขอเมสซี่หน่อยเมสซี่ที่ถนัดสองเท้าอ่ะ ได้ไหม โอ้โหหนักว่ะ นะ โดอันนะครับบวก5นี่การันตีนี่คือสีทองไอ้สีเงินนะครับเนี่ยสีเงินอ่ะ ใบนี้ ผมคิดว่าน่าการันตีสีทองนะ การันตีสีทองอยู่แล้วเพราะมันการันตีบวก8ที่ผมจะหมายถึงก็คือผู้แดง นะผู้แดงครับใบนี้ ผมว่าผู้แดงครับ นะสบายๆครับไม่ต้องมีอะไรมาปิดกั้นHW อิตาลี LM เดนิสอูโดกิ นะฮะ อูโดกินะ122ใบนี้ ได้โดได้ไหมโดซีซีบวก8ผมขอบาโจยูเว่โอ้โหถือว่าเองขอดีนะจัดไป นะครับ บาโจ นี่คือเงาบาโจหรือว่านิวบาโจนะน้องนะฮะผมไม่อยากเปิดดูเลยนี่คือ full team แมนยู full team มาดริด full team ยูเว่ full team อัลนาเซอร์และที่สำคัญโปรตุเกสด้วยและก็อีก full หนึ่งก็คือนะครับ full market นะครับถูกต้องครับ full market นะครับ ต้องดูก่อนว่ามันเป็นอย่างที่ผมคิดหรือเปล่าแต่ผมแค่คาดคะเน ว่ามันเป็นอย่างที่ผมคิด นะครับโอ้เชี่ยนี่กูเจออะไรครับเนี่ย ผมเห็นแล้วขอบคุณมากผมมาก ทีมคุณปาล์ม ไหนครับ อ๋อหรืออะ โอ้อ๋อทีมคุณปาล์มวาทะลูกหนังเหรอโอเคโอเคโอ้โหผมจ่ายตัวนู้นผมจ่ายตัวใกล้นะ โอเวอร์เด้งานหนักไป โอ้แทงสวยว่ะ ลูกนี้แทงหลุดเลยโดอาร์ไน โอ้โหวันไม่เจอกันเลยกู โตมา ประตูไม่ออกมาเวนจ้าไม่ฟ้าได้ไงอ่ะ ปะทะกันอย่างนี้นะฮะ โอ้โหโดนอ้วน เอาไม่อยู่แล้วสอบ โอ้โห ฟาว เอาโดอยู่ก็เอาคนอื่นอยู่นี่ไง ลูกนี้ต้องให้ พาเมอร์กดซ้าย มันต้องลูกแบบนี้แหละวะมันต้องพึ่งปาฏิหาริย์นะฮะกระดกบอลนะฮะ นี่หมุนหนึ่งรอบเป็นไงงงเลยกู นี่ครับพาเมอร์ครับ เป็นไงครับ หนาว หนาว ใจจะขาดน้องโดบ้าจริง เอาจริงนะผมก็บ้าไปแล้วบวก5แล้วมันจะวิ่งแซงอะไรขนาดนั้น โอ้ไม่มีหมดไอสัตว์ดูดม้าเนี่ยโด โอ้โห วินนี้ หนาว โอ้ยอสโก้ยอสโก้ใหญ่ ยอสโก้ด็อกยอสโก้ได้อยู่ จุดโทษกูว่าแล้ว ลูกนี้เดี๋ยวผมจะโชว์ศักยภาพนะฮะการเซฟจุดโทษเฮ้ยเห็นละ นี่ไง ประตูประตูโอ้โหเป็นไงไอ้หนูไปเลยไปไป comeback ครับ บอกแล้วครับนายเก่งจริงครับแต่พี่หนาผมก็เอาให้ครับ